มีข้อมูลในรายงานล่าสุดของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ ระบุเอาไว้ว่าในช่วง 2 เมษายนจนถึง 8 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ พบการฟอกขาวของปะการังในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติทางทะเลมากถึง 12 แห่งแล้วค่ะ อยู่ในฝั่งอ่าวไทย 6 แห่งด้วยกันนะคะ ทั้งที่หมู่เกาะช้าง ที่เกาะเสม็ดเขา 300 ยอด ที่หาดวรรณกร หมู่เกาะชุมพร และที่หาดขนอมหมู่เกาะทะเลใต้ค่ะ ส่วนฝั่งอันดามันก็พบใน 6 แห่งด้วยกันนะคะ ทั้งที่หมู่เกาะสุรินทร์ที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้ ที่อ่าวพังงา ทานโบกขรณี หาดนพรัตน์ธารา หมู่เกาะพีพี และที่เกาะลันตาค่ะ หลายแห่งเลยทีเดียวนะคะ แต่ที่นี้ยังคงมีพื้นที่ที่ต้องให้ความระมัดระวังเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษค่ะ เนื่องจากพบการฟอกขาวในระดับรุนแรงแล้วมากกว่า 50% ขึ้นไปนะคะ ก็คือที่อุทยานแห่งชาติหาดวรรณกรค่ะ ที่บริเวณเกาะจานด้านทิศตะวันตก ฟอกขาวไปแล้วกว่า 80% อุทยานแห่งชาติสิรินาถนะคะ ที่เกาะปลิง เราเล่ากันไปเมื่อวานนี้ว่าต้องปิดการท่องเที่ยวไปแล้ว เนื่องจากปะการังฟอกขาวมากกว่า 80% ค่ะ หมู่เกาะชุมพรทั้งที่เกาะคราม เกาะง่ามน้อย และเกาะง่ามใหญ่ ฟอกขาวตั้งแต่ระดับ 60-80% นะคะทำให้ต้องใช้มาตรการในการปิดแหล่งท่องเที่ยวเพื่อเป็นการฟื้นฟู แล้วก็ป้องกันความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นค่ะแต่คุณผู้ชมนี่ไม่ใช่สิ่งที่ไกลเกินไปกว่าที่องค์การมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งชาติหรือว่าโนอาเคยเตือนเอาไว้ค่ะ เตือนให้หลายๆประเทศซึ่งก็รวมถึงไทยต้องเตรียมรับมือกับการฟอกขาวของปะการังครั้งรุนแรง ในพื้นที่ของไทยอยู่ในระดับ 2 นะคะ คุณผู้ชมจะเห็นค่ะ ทางซ้ายมือค่ะ ในแถบประเทศไทยจะเห็นการแต้มสีตั้งแต่ระดับเหลืองไปจนถึงแดง รอบๆไทยนะคะ โดยเฉพาะกับฝั่งตะวันตกเป็นสีแดงเลยค่ะ คาดการณ์ว่าพฤษภาคมถึงสิงหาคมนี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการฟอกขาวในระดับรุนแรงนั่นเองค่ะ ความเป็นไปได้ก็คือตั้งแต่ 80% ไปจนถึง 100% นะคะ ปัจจัยที่สำคัญก็คือการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิในท้องทะเลค่ะ ก่อนหน้านี้เราเคยคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์นะคะ ซึ่งเป็นรองคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษ คณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ อาจารย์ธรเนี่ยก็บอกว่าถ้าอุณหภูมิในน้ำทะเลเกิน 29 องศาเนี่ยจะเริ่มเห็นปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวใช่ไหมคะ แต่วันนี้ค่ะ ระดับความร้อนในน้ำทะเลมันมากกว่านั้นค่ะ ดิฉันเจอข้อมูลในเว็บไซต์ seatemperature.info ค่ะ ระบุเอาไว้ว่า น้ำทะเลไทยในจุดที่ร้อนสุดในช่วงเช้านี้นะคะ อยู่ที่ทะเลบางละมุงค่ะ อุณหภูมิอากาศ 32 แต่ในน้ำทะเล 32.7 ศรีราชา 32.5 เกาะกระดาน 32.1 และที่เกาะลันตา 32 องศานี่เป็น ระดับอุณหภูมิในน้ำทะเลนะคะคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้เนี่ยทะเลไทยระดับค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิมันสูงกว่า 31 องศาไปแล้ว นี่คือความน่ากังวลที่ยังไม่มีใครตอบได้ว่าปะการังที่ฟอกขาวไปแล้วจะกลับมาได้อีกครั้งหรือไม่ และอาจจะหมายถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญของวงจรนิเวศสัตว์น้ำอาหารทะเลต่างๆด้วยค่ะ